รู้ไหมคะว่าบางทีคนไข้สามารถขอเปลี่ยนจิตแพทย์ได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Transference ค่ะ หลายคนอาจจะมีประสบการณ์เคยไปพบกับจิตแพทย์ แล้วบางทีตั้งแต่ช่วงแรกของการรักษาหรือว่าการรักษาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่สามารถพูดคุยต่อกับจิตแพทย์ท่านนี้ได้ อาจจะด้วยบุคลิก วิธีการพูดคุย แล้วก็ประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างรวมกันที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยดี และทำให้เราไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลบางอย่างกับจิตแพทย์ได้ สิ่งนี้จิตแพทย์จะเรียกกันว่า Transference ค่ะ จริง ๆคำว่า Transference แปลเป็นไทยเนี่ยเข้าใจยาก แต่ถ้าจะให้ทุกๆคนเข้าใจอะค่ะ จริง ๆ มันก็คือประสบการณ์อะไรบางอย่างในอดีต ที่เราอาจจะเรียนรู้มาจากบางสถานการณ์ หรือจากบางคน แล้วทำให้เรารู้สึกว่าจิตแพทย์คนที่กำลังรักษาเราอยู่นะคะ มีบุคลิก มีวิธีการหรือการช่วยเหลือที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ หรืออาจจะด้วยรูปลักษณ์ด้วยก็ได้นะคะ ที่อาจจะคล้ายกับใครบางคนในอดีต จนทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะเปิดเผยข้อมูลเลย เคสที่ปัดเคยเจอมานะคะ ก็จะเป็นคนไข้ที่ขออนุญาตเปลี่ยนจากหมอผู้ชายเป็นหมอผู้หญิง หรือบางทีขอเป็นจิตแพทย์ที่เป็นผู้หญิงตั้งแต่แรกเลย สถานการณ์ที่มักจะเจอแบบนี้ส่วนใหญ่คือคนไข้ผู้หญิงมีประสบการณ์กับเพศชายบางอย่างที่ไม่ค่อยดี อาจจะถึงขั้นเป็นประสบการณ์ที่ละเอียดอ่อนต่อร่างกายแล้วก็จิตใจเขาเลยก็ได้ ทำให้เขาต้องการที่จะเจอผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ซึ่งจริงๆไม่ใช่ความผิดของจิตแพทย์ หรือว่าบุคลิกของเขานะคะ แต่จะบอกว่าตรงนี้เป็นสิทธิ์ของคนไข้ที่สามารถจะเปลี่ยนได้ และจิตแพทย์หลายคนก็เข้าใจด้วย เพราะว่าหากไม่เปลี่ยนก็อาจจะเกิดประสบการณ์เชิงลบ ที่เราเรียกว่า negative transference และทำให้การรักษาไปต่อไม่ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดเซฟคลิปไว้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่มีเรื่องราวที่น่าสนใจปัดจะมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังไว้อีกเป็นระยะระยะเลยนะคะ